เฮ้เฮ้เฮ้ มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอา ให้มันสปือสปาดกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด เอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา ครูไม่เห็นเลยนะคะว่ามีใครบ้างตอนนี้นะคะ ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจาดกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจได้ยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปาด เย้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  สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะเร็วกันมากๆเลยสวัสดีลูกตุ๊กตุนลูกเจี๊ยบเพนนะคะลูกกุ๊กไก่นะคะลูกกระต่ายนะคะ สวัสดีลูกคุณนกสวยเสียงชัดไหมลูกนะคะเสียงชัดไหมครูอยู่สนามบินครูไม่ได้กระซิบนะคะแต่ว่าครูต้องพราวๆนะคะ แมสครูไปไหน คุณนกแมสครูไปไหนอ๋อเจอแล้วนะคะต้องติดแมสนะคะ <laughs> แล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจาดกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน คิดถึงครูครูก็มาขนลุกสุดยอดนะคะเวลาคิดถึงครูน่ะนะคะก็ยังได้เลยก็ยังได้เจอครูเลยทำไมไม่คิดถึงผลลัพธ์ นะคิดแบบเอ๊ะจะเป็นยังไงนะถ้าฉันมีแสนล้านอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีลูกคุณหนิงค่ะลูก เห็นไหมว่านะคะเมื่อเราจูนตัวเองกับจักรวาลติดนะเราคิดสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นทันทีแต่เราต้องคิดบนความสุขนะคะ ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจานกันสิคะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจ เย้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 สปือสปาร์ตนะคะสวัสดีคุณแม่สายสตรองสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะสวัสดีแบบรวบตึงนะคะครูเอญ่าApinya พันธสานะคะเจ้าหญิงแห่งกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะวันนี้นะคะครูอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะกำลัง come back นะคะ to Thailand นะคะซึ่งนะคะครู มาเที่ยวเวียดนามด้วย เขาเรียกว่าความตื่นเต้นเนาะมันใช่เหรอคะมันใช่เวียดนามเหรอคะมันใช่เหรอคะมันเหมือนแบบว่าอารมณ์ประมาณอยู่ฝรั่งเศสนะคะ มันเหมือนอารมณ์อยู่ประมาณฝรั่งเศสนะคะประมาณนั้นเลยนะคะ สร้างสรรค์ในหัวใจ นะอ่ะครูนะคะโอ้ยบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่ครูลุกขึ้นมานะแบ่งปันในวันนี้นะคะครู เกริ่นมาแล้วอะเนาะว่าครูเองก็เป็นเจ้าหญิงกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเป็นคนที่แบบว่าคนที่จะเป็นเจ้าหญิงได้คือมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะสุขสบายอยู่แล้วนะคะอะไรสารตะนะคะดิฉันนะคะ perfect ที่สุดแล้วในโลกใบนี้นะคะ ชีวิตดีๆค่ะมีแต่ครูสิตากับองค์แม่เอญ่านะคะผลลัพธ์ทะยานฟ้าแน่นอนนะคะถ้าเสพครูนะคะ และทำตามด้วยนะคะไม่ใช่เสพเฉยๆนะคะเสพแล้วก็ต้องลงมือทำนะคะทำตามเนี่ยครูนะคะจะบอกว่านะคะทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนนะคะคนเราทุกคนนะคะมันเมื่อก่อนที่เราไม่รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแน่นอนนะคุณเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องมากมายเข้ามาในชีวิตคุณสละตะแต่คุณแก้มันไม่ได้นั่นคืออดีตนะคุณจะจมปักค่ะคุณจะตอมใจคุณจะหดหู่ห่อเหี่ยวนะคะไม่ลุกอยากจะไปทำอะไรไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้แล้วคุณไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะคุณเอาแต่ขังตัวเองหมกอยู่อย่างนั้นกับเรื่องความทุกข์ตมทั้งหมดจริงไหมสวัสดีเลดี้นีน่านะคะนั่นคืออดีตนะคะครูเคยเป็นไหมครูเคยเป็นนะคะในอดีตนะครูก็เคยเป็นนะอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องโดดเดี่ยวอะเราต้องอยู่คนเดียววะทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ทำไมเพื่อนของเรามีพ่อมีแม่แล้วทำไมเราไม่มีใครอ่ะในตอนที่ไม่รู้แต่ตอนนี้ค่ะ ครูเองนะคะได้มารู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะครูเองนะคะได้เปลี่ยนตัวเองนะคะจากคลิปมหากาพย์21 วันครูบอกว่าครูไม่ได้เปลี่ยนใครค่ะครูเปลี่ยนแค่ตัวครูค่ะครูเริ่มต้นที่ตัวครูเองค่ะนะคะใช่อดีตที่ไม่รู้จักจากกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นหมดอย่ามาดราม่าอย่ามาซีซัวขนาดคนที่รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วก็ยังเป็นนะคะเพราะว่านะคะบวกลบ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 ไงบวกลบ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 ไงแต่ถ้าคนที่บวกขาดทะยานฟ้านะคะเขาจะรู้ทันทีค่ะสวัสดีนะคะลูกครูแหม่มนะคะมาเที่ยวด้วยกันที่นี่ใครเป็นลูกครูเอญ่าโชคดีหมดนะคะ อ่ะแล้วครูเองนะคะพอมารู้นะกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วนะคะครูดูคลิปมหากาพย์21 วันค่ะครู train ตัวเองค่ะครูบวกขาดนะครูไม่เคยมองถึงเรื่องราวลบๆเลยในชีวิตของครูค่ะครูคิดว่าทุกสิ่งที่ครูเลือกทุกอย่างที่ครูตัดสินใจทุกอย่างที่ครูทำลงไปมันเป็นเรื่อง ที่ เป็นความสุขต่อตัวเองอ่ะไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะนั่นคือสิ่งที่ครูคิดนะคะและครูก็ทำมันแบบนั้นเพราะในอดีตก่อนที่ครูจะรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูก็เลือกทางเดินของครูด้วยตัวครูเองโดยตลอด ครูก็เลือกทางเดินของครูเองค่ะด้วยความคิดของครูด้วยความรู้สึกของครูและครูก็สร้างผลลัพธ์ ของตัวเอง ได้และครูก็ผ่านเหตุการณ์สถานการณ์นะคะไม่ว่าครูเองจะเปลี่ยนงานย้ายงาน ได้ยินเสียงแม่แล้วขนลุกเสียงชัดไหมลูกนะคะครูเคยนะคะเรียนจบนะคะจบปริญญาตรีค่ะในวันนั้นคุณในที่นี้โชคดีกว่าครูมากมายนะคะที่ในวันที่คุณเรียนจบปริญญาตรีค่ะคุณมีพ่อแม่มีญาติพี่น้องไปรับปริญญาด้วยสำหรับครูเองไม่มีใครค่ะครูได้เกียรตินิยมนะคะแต่ไม่มีผู้ปกครองที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วแสดงความยินดีกับครูเพราะครูไม่รู้ค่ะว่าแม่ครูอยู่ที่ไหนครูไม่รู้ค่ะว่าพ่อครูนะคะอยู่ที่ไหนในตอนนั้นนะคะแต่ครูไม่ได้โทษเขาค่ะครูแค่รู้สึกว่า ก็ดีนะมันสะดวกสบายพ่อแม่เราไม่ต้องมาเฝ้ารอค่ะว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะลงมานะคะเราค่อยเอาชุดคุยไปถ่ายรูปกับพ่อกับแม่เราในวันที่เราพร้อมก็ได้นะคะครูผ่านมันมาได้ค่ะครูเห็นครอบครัวอื่นเขามาถ่ายรูปกันครูก็เราเนี่ยดีเนาะพ่อแม่ไม่ต้องมาเมื่อยมาปวดขามาร้อนแดดเพื่อที่จะรอรับปริญญากับเราเราเอารูปเอาผลลัพธ์เอาความสำเร็จเนี่ยไปให้ท่านภาคภูมิใจดีกว่าครูผ่านมันมาค่ะครูเลือกการเรียนของครูเองทุกอย่างในชีวิตแม้แต่การทำงานของครูค่ะครูใช้ชีวิตอยู่คนเดียวของครูนะคะอยู่ในกรุงเทพค่ะซึ่งหลายคนบอกว่ากรุงเทพมันแคบนะคะแต่ วงโลกนะคะสังคมของเขามันกว้าง เราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเรามีเพื่อนนะ เรามีเพื่อนเรามี ที่เรียนปริญญาตรีด้วยกันเรามีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันครูก็มองในแง่บวกอย่างเดียวเอาอย่างนี้ครูเป็นคนที่มองบวกอย่างเดียวอย่างน้อยนะเราไปทำงานเราก็เจอเพื่อนๆเจอพี่ๆที่ทำงานเราก็มีความสุขแล้วกลับมาแค่ครูจะเรียกห้องพักตัวเองอ่ะคือที่ซุกหัวนอนแบบนั้นจริงๆทำงานนะคะเต็มที่ไปเลยพอครูกลับมาถึงที่พัก 3 ทุ่มครูก็นอนค่ะตื่นเช้าครูก็ไปทำงานส่วนวันหยุดครูก็เลือกที่จะพาตัวเองไปเดินห้างไปหาที่ท่องเที่ยวแบบนั้นนะตอนนั้นคือครูไม่รู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่มันทำให้ค่ะผลลัพธ์ของครูและความสุขของครูค่ะมันนำพาความสำเร็จมาให้กับครูแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะคะครูไม่ต้องไป ลำบากบางคนนะเขาจะบอกว่าอายุ25ปีค่ะครูมันเป็นเบญจเพส25ปีเนี่ยนะบางคนเจอวิกฤตเจอปัญหาเจอนู่นเจอนี่ในชีวิตเจอเยอะแยะมากมายสำหรับครูค่ะครูไม่เจอครูบอกว่าเบญจเพสของครูคือมันเป็นเรื่องดีเบญจเพสของครูมันเป็นเรื่องราวบวกๆนะนั่นคือสิ่งที่ครูให้คีย์กับตัวเองมาโดยตลอดค่ะวันนี้ค่ะครูนะคะได้เรียนรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดซึ่งการกระทำของครูบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงโลกสวยว่ะมึง วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับครูเยอะแยะมากมายที่มันเป็นด้านลบแต่ครูไม่เลือกที่จะมองค่ะครูเลือกที่จะทิ้งมันค่ะแล้วครูก็ลืมมันไปค่ะ และครูต้องลุกขึ้นมาค่ะรับผิดชอบชีวิตของตัวครูเองครูเชื่อว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นดีมากเสมอซึ่งวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆ Day ที่13แล้วนะคะกับโปรแกรมนะคะพิเศษนะคะโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ใน90วันนะคะ เราจะปลุกพลังนักรบที่อยู่ในตัวเราขึ้นมาค่ะที่อยู่ในตัวเราขึ้นมาค่ะ คุณรู้ไหมคืออะไรนะคะคุณรู้ไหมว่าคืออะไรเพราะในวันนั้นค่ะ วันที่คุณเจอปัญหาวันที่คุณเจอวิกฤตค่ะวันที่คุณเจอเรื่องแย่ๆค่ะที่สุดในชีวิตของครู ในของคุณด้วย สิ่งที่อยู่กับคุณคือ ลมหายใจของคุณ หัวใจของเราที่ยังเต้นอยู่ ความรู้สึกของเรา ที่อยู่กับเราจิตใต้สำนึก ที่อยู่กับเรา ครูเชื่อ ในจิตใต้สำนึกของตัวเองครูเชื่อและไว้ใจจักรวาลค่ะ ครูเชื่อ ในสิ่งที่จักรวาลค่ะชี้ทางให้กับครูค่ะ ครูเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองที่สุดนะคะครูเองนะคะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นเขามองเราแบบไหนเราไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ตัวหรือไปอธิบายเหตุผลให้กับคนอื่นฟังได้แต่เราบอกกับตัวของเราได้เราไม่ต้องไป ประกาศบอกคนทั้งโลกได้ แต่ครูบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเอย่าวันเนี้ย มึงโชคดีแค่ไหนที่มึงยังมีลมหายใจอยู่ มึงโชคดีแค่ไหน ที่มึงมีจิตใต้สำนึกมี Princess Aya ที่คุยกับมึงได้ในทุกเรื่องที่คุยกับมึงได้ตลอดที่เข้าใจมึงรู้ที่สุด ครูบอกกับตัวเองแบบนั้นค่ะครูบอกกับตัวเองซ้ำๆค่ะเมื่อครูเจอปัญหาที่มันมีอิทธิพลเข้ามากับครูค่ะครูก็บอกว่าขอบคุณจักรวาลนะคะโอ้โห confirm มากนะคะ ขอบคุณจักรวาลนะคะที่จัดสรรนะคะเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะที่เข้ามาในชีวิตของครูแต่นะคะเราจงเชื่อมั่นนะคะว่าเอ้ยจักรวาลเคลียร์ได้คุณเชื่อไหมว่าเราทุกคนนะคะขุมพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะคะเลือดทุกหยดเขาก็ยังทำงานให้กับเรา หัวใจของเราเขาก็เต้นเพื่อเราค่ะเขาไม่ได้เต้นเพื่อคนอื่น คนอื่นจะคิดแทนแบบไหนเรื่องของเขาค่ะแต่ตัวเราเท่านั้นที่คิดและลงมือทำให้กับตัวเราเอง ครูเองเชื่อมั่นนะคะว่า การกระทำของตัวเองค่ะ มันเป็นสิ่งที่ตัวเองเลือก การกระทำของตัวเองมันเป็นการมอบความสุขให้กับตัวครู นั่นคือสิ่งที่ครูคิด นั่นคือสิ่งที่ครูเชื่อค่ะ คุณเชื่อไหมว่าวันหนึ่งถ้าหัวใจของคุณเองเขาหยุดเต้น คนที่ตายและจากโลกนี้ไป มันก็คือตัวคุณ ต่อให้คนอื่นเขาบอกว่าเขารักคุณมากแค่ไหน คนอื่นเขาบอกว่าเขายอมแลกชีวิต ให้กับคุณ คนอื่นเขาบอกว่าเขาจะจัดการให้กับคุณ แต่คุณเชื่อถูกครูเถอะ หากใจคุณนะคะ มัน อ่อนแอหรือมันแพ้ ก็ตัวคุณเท่านั้นค่ะ ที่จะต้องยอมรับ ผลการกระทำของตัวเอง หัวใจคุณหยุดเต้น ก็ตัวคุณเองที่เป็นคนจากโลกนี้ไป ไม่ใช่คนที่บอกคุณว่าเขาจะตายแทนคุณ วันนี้ คุณเจอปัญหา เจออุปสรรค เจอเรื่องราวหลายๆ ที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย ที่ถาโถมเข้ามาใส่กับตัวคุณ แต่คุณจงดึงพลังของการเป็นนักรบค่ะ ของการเป็นขุนพลฟ้าค่ะ ออกมา คุณจงใช้พลังขั้นสุด เพื่อที่จะเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคนั้น คุณไม่ใช่คนเดียวที่เจอเรื่องแย่ๆค่ะ แต่มันยังมี คนอื่น ที่เขาก็เป็นทุกข์ ไม่ต่างจากเรา แต่เราโชคดีเมื่อเรารู้ทางลัด แห่งกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราโชคดีค่ะ ที่เรามีครูสิตาคอยแนะนำคอยสอนสั่ง คอยให้คำตอบ วันไหนที่คุณรู้สึกไม่สบายใจค่ะ คุณลืมตาขึ้นมาค่ะ คลิปไหนที่คุณเห็นเป็นคลิปแรก คลิปนั้นแหละค่ะ ที่มันจะให้คำตอบกับคุณทุกอย่าง และเป็นตัว ตอบ คำถามในหัวของคุณเยอะแยะมากมาย ครูเองทำนะคะ โปรแกรมโขกจิตปรับใจเนี่ย ครูก็เจอ แรงกระเพื่อมนะคะ เยอะ แยะมากมายค่ะ แต่ครูเลือกที่จะไปต่อ เลือกที่อยู่กับลมหายใจของตัวเอง เลือกที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ครูเลือกที่จะเอาพลังค่ะ นักรบที่ครูมีในตัวของครูค่ะ ขึ้นมาใช้ บางคนยอมแพ้ ใช่ค่ะครูแหม่ม จักรวาลพร้อมสนับสนุนเรา นั่นหมายความว่าเขาสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องค่ะ ทุกอย่างค่ะ มันเป็นความโชคดีของเรานะคะ มันเป็นความโชคดีที่เราได้รับจากจักรวาลนะคะ เรามีจักรวาลนะคะ อยู่ข้างเราตลอด ใช่ค่ะ เลือกที่จะฟัง แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ มันเป็นเรื่องดีๆนะคะสำหรับตัวเราเองนะคะว่าเฮ้ยเวลาที่เรารู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วอะ เราไม่ต้องไป หาคำตอบจากใครเลยเราอยู่กับตัวเรานี่แหละ เราอยู่เป็นคนตัดสินตัวเองนี่แหละนะคะเรามีพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวของเราถ้าวันหนึ่งคุณบอกว่าเอ้ยทำไมรู้สึกพลังอ่อนจังเลยคุณก็แค่ชาร์จแบตให้กับตัวเองแล้วคุณก็ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะมันไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตของคุณได้เท่ากับตัวคุณ ใช่ไปต่อในด้านดีค่ะจักรวาลอยู่ข้างเราเสมอ เชื่อค่ะใช่เราจงเชื่อมั่นนะคะในสิ่งที่จักรวาลจัดสรรแล้วก็มอบให้กับเรานะคะวันนี้ครูก็นะคะใครที่ได้เรียนนะคะบทเรียนในวันนี้คุณก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะแล้วครูก็เชื่อว่าหลายคนที่ตามหาขุมพลังอันยิ่งใหญ่อยู่นั้นวันนี้หนูก็รู้แล้วนะคะ เราจงลุกขึ้นมาค่ะเราสร้างมันด้วยตัวของเราเอง <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณนกนะคะ โอเคนะคะ เราไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะเรายังมีเราค่ะเรายังมีจักรวาลเรายังมีครูสิตาค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันครูในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็กลับเมืองไทยกันแล้วเนาะ ไปแล้ว